อัจฉริยะเผยบิ๊กโจ๊กดีลยอมถอนฟ้องทุกคดีภายใต้เงื่อนไขสางปมขัดแย้งในตำรวจ อัจฉริยะไต่สวนมูลฟ้องหลังปมบิ๊กโจ๊กฟ้องหมิ่นเผยบิ๊กโจ๊กดีลยอมถอนฟ้องทุกคดีใต้เงื่อนไขให้ช่วยประสานบิ๊กต่อสางปมขัดแย้งในตำรวจวันที่ ห้า กรกฎาคม หกสิบเจ็ด นายอัจฉริยะ เรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมเดินทางไปที่ศาลอาญากรุงเทพใต้ซึ่งวันนี้ศาลนัดไต่สวนมูลฟ้องคดีที่พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผบ.ตำรวจเป็นโจทก์ฟ้องในข้อหาหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณาซึ่งคดีที่บิ๊กโจ๊กและพวกฟ้องตนมีทั้งหมดเจ็ดคดี โดยในวันนี้ทั้งคู่ต้องเดินทางมาที่ศาลด้วยตนเองและไม่สามารถเลื่อนได้แล้วนายอัจฉริยะเปิดเผยว่าตนและพลต.ต.อ่างสุรเชษฐ์ได้ทำข้อตกลงร่วมกันว่าจะถอนฟ้องคดีทั้งหมดแต่มีข้อตกลงว่าตนต้องเป็นคนกลางช่วยประสานกับพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลผบ.ตำรวจให้นัดพบกันและพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องภายในองค์กรตำรวจแต่เงื่อนไขนี้ตนไม่สามารถทำได้เพราะเป็นเรื่องที่ทั้งสองคนต้องคุยกันเองตนไม่สามารถก้าวล่วงได้เมื่อถามว่าทำไมพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ไม่ติดต่อพลตำรวจเอกต่อศักดิ์ด้วยตนเองนายอัจฉริยะตอบว่าช่วงหลังพลตำรวจเอกต่อศักดิ์ไม่รับโทรศัพท์ใครรวมถึงไม่รับโทรศัพท์ตนด้วยเป็นเวลาสองเดือนแล้วแต่ถ้าวันนี้พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ไม่สามารถถอนฟ้องตามที่ตกลงกันไว้ตนก็พร้อมเดินหน้าเข้าสู่กระบวนการในการสืบพยานและถ้าวันนี้พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ไม่มาตามที่ศาลนัดหมายศาลก็จะยกฟ้องต่อมาพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์เดินทางมาตามนัดหมายและให้สัมภาษณ์สั้นๆก่อนขึ้นไปไต่สวนมูลฟ้องว่าวันนี้เป็นการไต่สวนมูลฟ้องคดีที่ตนยื่นฟ้องนายอัจฉริยะไว้ซึ่งยื่นฟ้องไปนานแล้วและก่อนหน้านี้ศาลได้นัดไกล่เกลี่ยแต่ตนปฏิเสธไปวันนี้ก็ขอให้เป็นไปตามกระบวนการของศาลถ้ามีอะไรที่กระทบสิทธิ์และเป็นเรื่องหมิ่นประมาทก็ต้องใช้สิทธิ์ในการฟ้องร้องเพื่อหาความยุติธรรมเพราะเรื่องนี้เป็นการหมิ่นประมาททำให้ตนเสื่อมเสียชื่อเสียงถูกดูหมิ่นเกลียดชังส่วนกระบวนการจะเป็นอย่างไรก็ขึ้นอยู่กับดุลยพินิจของศาลส่วนที่นายอัจฉริยะอ้างว่าตนจะถอนฟ้องทุกคดีโดยมีเงื่อนไขว่าให้นายอัจฉริยะเป็นตัวกลางประสานกับพลตำรวจเอกต่อศักดิ์ให้พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ยืนยันว่าวันนี้ยังไม่ได้ถอนฟ้องและยังไม่เคยคุยประเด็นนี้ให้เป็นไปตามกระบวนการไต่สวนของศาลก่อนส่วนวันนี้เป็นการฟ้องเฉพาะคดีอาญาไม่มีการฟ้องคดีแพ่งซึ่งเป็นข้อหาที่มีหลายกรรมพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ย้ำว่าหากตนได้กลับเข้าไปสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็จะอโหสิกรรมและถอนฟ้องทั้งหมดทุกคดีแต่วันนี้ยังไม่ได้กลับยังไม่ได้รับความยุติธรรมก็ต้องเดินหน้าตามกระบวนการเพราะตนรับปากกับผู้ใหญ่ไว้เยอะแล้วส่วนกรณีพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทอดีตผบ.ตำรวจให้สัมภาษณ์ผ่านสื่อว่ากรณีที่ถอนฟ้องนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีในชั้นปปช.เกี่ยวกับคำสั่งการแต่งตั้งพลตำรวจเอกต่อศักดิ์เป็นผบ.ตำรวจเกิดจากร้องขอจากนายทักษิณชินวัตรและนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีนั้นพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์บอกว่าประเด็นนี้ตนยังไม่ทราบเพราะยังไม่ได้คุยกับพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์